วันนี้แข่งแล้วนะคะ วันนี้แข่งอีกแล้ววันจันทร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่น่าสนใจมีหลายคู่มากๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงได้ไหม คู่แรกจะเป็นคู่จีนกับญี่ปุ่น จะแข่งเวลา สิบสองนาฬิกาตรงนะคะ หรือว่าเที่ยงตรงของวันนี้ ของจริงทั้งคู่มาเจอกัน โอ้โห มารอดูเลยนะคะว่า จีนกับญี่ปุ่น ใครจะชนะและใครจะขึ้นไปเป็นแชมป์กลุ่มกันแน่ สาวจีนแอดก็ว่าต้านไม่อยู่จริงๆนะ สาวจีนรุ่นเนี้ย รุ่นสองที่เขาเรียกกันว่ารุ่น บี เนี่ย ส่วนสาวญี่ปุ่น ก็มาตรฐานตามเดิมเลยคือทั้งความเหนียว ส่วนเกมบุกอาจจะไม่มากเท่าสาวจีน แต่ความเหนียวของญี่ปุ่น แอดว่าเหนียวกว่า มันมีจุดเด่นกันคนละจุดเลยค่ะ สองทีมเนี้ย ต้องมารอลุ้นว่ารูปแบบเกมวันนี้แบบไหนจุดเด่นไหนจะได้เปรียบ เมื่อจบสาวจีนกับสาวญี่ปุ่นแล้วตอนเที่ยงนะคะ บ่ายสามโมง ออสเตรเลียจะเจอกับเกาหลีใต้นะคะ อันนี้แอดก็ว่าไม่น่าเป็นห่วงนะ เกาหลีใต้น่าจะเอาชนะออสเตรเลียได้แต่ว่าทั้งสองทีมนี้ก็ไม่ได้เข้ารอบสี่ทีมแล้วนะคะ คู่คาซัคสถานกับอินเดียก็เช่นกัน และเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงหรือว่า หกโมงเย็นค่ะ วันนี้ไทยจะเจอของจริง หรือใครจะเจอของจริงกันแน่ <laughs> ไทยเจอเวียดนามนะคะทุกคน หกโมงเย็นวันนี้ไทยเจอเวียดนาม ไม่ว่าไทยกับเวียดนามจับมือกันเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะเมื่อวานเวียดนามเอาชนะออสเตรเลียมาได้สามต่อศูนย์เซต ก็คือเวียดนามก็จับมือกับไทยเข้ารอบแล้ว วันนี้จะแข่งกับเวียดนามเพื่อจะช่วงชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่ม ทุกคนทุกคนถึงแม้ว่าเราจะจับมือเวียดนามเข้าไปในสี่ทีมสุดท้ายแล้วอะแต่เราก็ยังต้องเป็นแชมป์กลุ่มทุกคนนึกออกปะคือเราจะปล่อยให้เวียดนามเป็นแชมป์กลุ่มไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหมคำว่าแชมป์กลุ่มก็สำคัญคำว่าเวียดนามชนะไทย โอ้โหเขาก็คงจะสำคัญสำหรับเวียดนามมากเลยทีเดียว ดังนั้นก็ทำให้ได้มาตรฐานของไทยอะนะคะ ให้ไทยชนะเวียดนามเหมือนเดิมก็พออาจจะมีแบ่งเซตกันบ้างนะ แอดคิดว่าแบบนี้นะคะ เพราะว่าก็แข่งติดต่อกันทั้งคู่เรี่ยวแรงก็อาจจะถดถอยลงนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นไปได้ก็สวยๆไปเลยจับมือกันเข้าแบบไทยสามต่อศูนย์นะเวียดนาม โดยฝั่งเวียดนามเนี่ยเข้ารอบชิงแชมป์เอเชีย รอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกนะทุกคน ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียของทางเวียดนามด้วยนะ เวียดนามชนะออสเตรเลียเมื่อวานคะแนนบวกเพิ่มไปกว่า เจ็ดจุดห้า เลยนะ อันดับโลกขยับขึ้นมา ห้า อันดับ ตอนนี้เวียดนามอยู่อันดับที่ สามสิบเก้า คือเนี่ยอย่างที่แอดบอกมาตลอดนะ เวลาเวียดนามเขาแข่งในรายการแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยยิ่งติดต่อกัน และถ้าเขาชนะติดต่อกันมาเรื่อยๆแบบเนี้ย โดยครั้งเนี้ยก็ถือเป็นครั้งสำคัญของเขามากๆ ที่เขาเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเวียดนามเลย แรงเขาก็ เหมือนเหมือนความกระหายในการชนะ มันจะต้องอยากชนะไปเรื่อยๆอ่ะ ทุกคนนึกออกไหมแล้วเวียดนามก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ เห็นทัวร์นาเมนต์ไหนที่ชนะมาพอทัวร์นาเมนต์ถัดไปอ่ะ โอ้โห แรงมันจะมาขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เห็นคือเขาก็ทำได้จริงๆ แต่ในรายการนี้แอดก็ว่าทีมที่เวียดนามจะเจอเนี่ย ถึงแม้เข้าสี่ทีมก็ก็หนักจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นไทย ญี่ปุ่นหรือจีนนะนะคะ ก็น่าจะเป็นไปตามมาตรฐานนะ ของของไทยด้วย ของจีน ของญี่ปุ่นด้วย และของเวียดนาม ไม่น่าจะไม่อยากให้เกมพลิก เพราะถ้าเกมมันจะพลิกจริงๆ แนวโน้มก็ อุ๊ย มันก็น่ากลัวนะ มันก็ไม่น่าจะไปพลิกแบบหูขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเกมเวียดนามพลิกไปถึงแบบชนะไทยชนะญี่ปุ่นได้นี่ โอ้ my god แล้วนะ แต่แอดก็พูดเสมอนะว่าเกมกีฬามันก็มีแพ้มีชนะ และทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ มันเพียงเป็นแบบลูกกลมๆเท่านั้น มันก็ไม่แน่ที่เวียดนามอาจจะชนะไทย เวียดนามอาจจะชนะญี่ปุ่น เข้าไปแข่งกับจีนก็ได้ คือรูปแบบเกมเนี่ยเราก็ไม่รู้อนาคตเลย แต่ถ้าตามมาตรฐานของ ทีมที่เข้ารอบสี่ทีมเนี่ย ก็ยังไม่อยากให้ไทยมาแพ้เวียดนาม ทุกคนนึกออกไหม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลุ้นทั้งวันนี้ว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ย และก็ลุ้นทั้งวันพรุ่งนี้ด้วย นี่คือจะแข่งติดต่อกันแล้วนะคะ วันนี้วันพรุ่งนี้ และวันที่หกวันสุดท้ายของรายการนะ ถือว่า ฝึกความอดทนด้วยเลยนักกีฬาก็เหมือนการแข่งขันที่ เราแข่งขันมาในระดับโลกก็จะแข่งติดต่อกันแบบนี้นะคะ วันนี้สาวไทยก็จะเจอกับเวียดนามนะทุกคน เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะคะ ย้ำนะ หกโมงเย็นนะ คู่แรกเที่ยงตรงจีนเจอญี่ปุ่น ก็น่าดูมากๆ คู่ที่สองเกาหลีออสเตรเลีย สิบห้านาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาไทยจะเจอกับเวียดนามนะคะ ก็สาวไทยก็ขอให้ทำผลงานให้ดีที่สุดตามมาตรฐานของตนเองแล้วกัน แต่ไม่เป็นไรนะ เกมมีแพ้มีชนะ อยากให้ทุกคนดูให้สนุกจริงๆ เพราะแอดก็ยังเชื่อว่าแต่ละทีมก็มีมาตรฐานของตนเองอยู่แล้วนะ ยังไงวันนี้ทุกคนมีความเห็นอย่างไร ใครจะได้เป็นแชมป์กลุ่มไทยหรือเวียดนาม และไทยจะแบ่งเซตให้เวียดนามบ้างไหม หรือจะเกิดอะไรขึ้น และคู่จีนกับญี่ปุ่นตอนเที่ยงใครจะชนะแอนว่าคู่นี้ก็สนุกมากเหมือนกันนะเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้หน่อยมีอะไรอยากบอกคู่แข่งไทยไหมนั่นคือสาวเวียดนามเนี่ยอยากให้เขาชนะหรืออยากให้เขาเล่นยังไงมีอะไรฝากบอกเวียดนามเม้นได้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์ค่ะเป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกชิงแชมป์เอเชียวันนี้ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก ไทยเจอเวียดนาม สิบแปดนาฬิกาตรงนะคะเพื่อจะดูว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มทาง พี พี ที วี ถ่ายทอดสดทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์หรือทาง YouTube โอ้โหเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะลุ้นวันนี้สนุกแน่